กระแสไฟซึ่งรั่วจากเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยผ่านร่างกายผู้สัมผัสหรือที่เรียกว่าไฟช็อตรวมถึงการเกิดเพลิงไหม้ที่มีสาเหตุจากไฟฟ้าลัดวงจรนั้นคืออันตรายที่เกิดจากการละเลยไม่ติดตั้งสายดินครับ หลายคนสงสัยถึงหลักการทำงานและประโยชน์ในการป้องกันอัคคีภัยของอุปกรณ์ชนิดนี้ สายดินที่เชื่อมต่ออยู่กับอุปกรณ์ไฟฟ้าจะนำพากระแสไฟฟ้าที่รั่วหรือลัดวงจรลงสู่พื้นดินทำให้ไม่เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้อยู่อาศัยครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีโครงหรือเปลือกหุ้มเป็นโลหะซึ่งบุคคลมีโอกาสสัมผัสได้เช่นตู้เย็น เครื่องซักผ้าเครื่องปรับอากาศ มักมีสายดินเป็นส่วนประกอบหลัก เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องติดตั้งสายดินเหล่านี้เรียกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทที่1ครับ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ผู้ใช้ไม่ได้สัมผัสโดยตรงนั้นก็ไม่จำเป็นต้องติดตั้งสายดินโดยเราสามารถจำแนกประเภทของเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งสองชนิดได้จากสัญลักษณ์ตามที่ปรากฏนี้เองครับ นอกเหนือจากการติดตั้งสายดินที่ทำให้ผู้ใช้ปลอดภัยจากอันตรายแล้วการศึกษาวิธีใช้และการบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในอาคารอยู่เสมอ ก็เป็นอีกวิธีที่จะช่วยป้องกันการเกิดอัคคีภัยจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ